นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเราได้ยินเมื่อไรยิ่งนึกถึงวันเก่า
ใครอยากเข้าโรงเรียนไหนก็ขอให้โชคดีทุกคน
รักทุกคนมาก
บอกว่าจะจะจบแล้วก็ขอให้ สอบเข้าในที่ดี
ก็ปีนี้ปีสุดท้ายแล้วจบแล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกคน เจอแฟนดีๆ แฟนหล่อๆ สวยๆรวยๆ น่ารัก ก็อย่าลืมเราแล้วกัน เรามันตัวอับปีที่สุดของห้อง ก็ขอให้เจอกันบ่อยๆนะ บ๊ายบาย
เออปีนี้ปีสุดท้าย
ปีสุดท้ายอะไรจะจะจบแล้วเนี่ย
เออ นั่นแหละ เป็นการพูดผิดพูดผิด อ่า ปีนี้ชาขอให้เพื่อนๆเออพบแต่สิ่งดีๆหล่อทุกคนสวยๆทุกคน อะไรวะ
เดี๋ยวจบ
ไม่เกาแก้ว ผมก็ก็ขอให้ทุกคนเจอโรงเรียนที่ดี เจอเพื่อนใหม่ๆ ที่ดีกว่า เฮ้ย ไม่ต้องดีกว่าหรอกเท่านี้แหละกำลังดี จริงๆก็กลับมาเล่นบอลกันต่อ
ว่าง
ขอให้ทุกคนเจอโรงเรียนที่ดีครับ
โรงเรียนรถน้องเพศเหรอ
ประสบความสำเร็จในชีวิต
แรง
ก็ไม่มีอะไรมาก ก็พูดไปแล้วนะ
แค่ไหนแต่เพลงนี้ของเรา ยังคงอยู่ในใจ
อร่อยไม่เอาปรุงให้อ่ะเฮ้ยปรุงให้อร่อยเลยเว้ย เอาใหญ่เลยอ่ะ
เพลงแห่งความรักที่จะร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากกันวันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกาไม่เคยขี้เกียจเดินเวลาจะไม่ถูกทุกสิ่งที่ใจและความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไร ใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีแต่เพลงของเรา
ขอให้โชคดีแล้วอย่าลืมกันนะ บ๊ายบาย
อย่ามองเยอะเขิน เอาเอาใหม่เอาใหม่มองขอบคุณทุกคนมากนะที่ทำให้เขามีความสุขก็ไม่รู้ว่าเราไปสนิทกันตอนไหนแต่ก็ เออเขารักทุกคนน่ะ ไปแล้วก็อย่าลืมกลับมาหาเขาด้วยนะเขาอยู่นี่ตลอดอ่ะเออบ๊ายบายโชคดี
ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้ง
Every day I'm shuffling.
Every day I'm shuffling.
อยู่กับการไม่มีค่า ฉันก็ต้องการกลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอผู้ใด เรียกเธอ ก็ เธอ ก็ ฉันยืนเคียงข้าง แต่ชีวิต เรา รอที่เธอ จะกดจิตใจให้ลุกเป็นไฟ เท่าไรใจที่ เมื่อเธอนั้นยิ่งใจ กับการที่ไว้เอาไว้ด้วยความรัก อีกครั้งตรง นี้ การจบเป็นทางที่คนเลยไว้ ไม่อยากเป็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน และ หัวใจ ของคน ยังให้เธอขึ้นไปทอดไว้แต่คือ
สองหนึ่ง สวนสวน อย่าอย่าเพิ่งเล็งอย่าเพิ่งเล็งเอาลงก่อน สามสองหนึ่งเล็ง หันแล้วนะ ยิงมาแล้ว เจ็ด เฮ้ยตบ
นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเราได้ยินเมื่อไรยิ่งนึกถึงวันเก่าเนิ่นนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทนอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร ว่าเธอเงียบเหงาเธอจะคิดถึงใครต่อใครตั้งแต่จากนั้นวันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งที่ไฟในความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้
ดูบีดูบีดูบี
เฮ้ยห้าทีแล้วห้าทีแล้วดูบีดูบี
สนุกไหม อะไรด้วยเอา ยิ้มกันหน่อย เฮ้ย
เฮ้ยแต่ผมบอกจะสัมภาษณ์
เอารถแม่มึงไปนะ
เราไปกัน
เฮ้ยอนุชาติถ่ายอนุชาติ
ได้เลยลูก